ของกิ๋นบ้านเฮา
สวัสดีเจ้า อาทิตย์นี้เฮามาปะกั๋นแหม มาปะกับครูต้อมกับครูน้ำพุนะเจ้า ติ๊ดนี้ละอ่อนน้อยๆ ของเฮาจะได้เฮียนเกี่ยวกับเรื่องอะหยังนะ
อาทิตย์นี้นะเจ้า ละอ่อนกู้คนจะได้เฮียนเรื่องของกิ๋นบ้านเฮาเจ้า วันนี้ครูต้อมกับครูน้ำพุจะมาจวนละอ่อนเยียะกับข้าว แต่เป๋นกับข้าวอะหยังนั้น ขออุบเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเฮาไปฮ้องเพลงกั๋นสักหนึ่งเพลงนะเจ้า
ไปฮ้องเพลงกั๋นเนาะเจ้า นิ้วโป้งมาเจอกั๋น
ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกั๋น
นิ้วชี้มาเจอกั๋น
ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกั๋น
นิ้วกลางมาเจอกั๋น
ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกั๋น
นิ้วนางมาเจอกั๋น
ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกั๋น
นิ้วก้อยมาเจอกั๋น
ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกั๋น
นิ้วทั้งห้าเจอกั๋น
ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกั๋น
เดี๋ยวละอ่อนน้อยๆ มาจ้วยคุณครูต้อมกับครูน้ำพุฮ้องเพลงพร้อมกั๋นอีกหนึ่งรอบนะเจ้า นิ้วโป้งมาเจอกั๋น
ถามว่าไปไหนมา หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกั๋น
นิ้วชี้มาเจอกั๋น
ถามว่าไปไหนมา
หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกั๋น นิ้วกลางมาเจอกั๋น
ถามว่าไปไหนมา
หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกั๋น นิ้วนางมาเจอกั๋น
ถามว่าไปไหนมา
หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกั๋น นิ้วก้อยมาเจอกั๋น
ถามว่าไปไหนมา
หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกั๋น นิ้วทั้งห้าเจอกั๋น
ถามว่าไปไหนมา
หมุนนิ้วแล้วขอลา พรุ่งนี้มาเจอกั๋น วันนี้คุณครูต้อมกับครูน้ำพุจะมาจวนละอ่อนน้อยๆ เยียะกิ๋นของกิ๋นเมืองๆ ของเฮานะเจ้า ของกิ๋นเมืองๆ ของเฮานี่นะ ละอ่อนน้อยนะ ต้องไปปะหลายอย่างเลยนะเจ้า แต่วันเนี้ยครูต้อมกับครูน้ำพุจะจวนละอ่อนน้อยๆ เยียะไข่ป่านกั๋นเจ้า
ถ้าละอ่อนน้อยๆ พร้อมกั๋นแล้วนะเจ้า ไปผ่อส่วนผสมกั๋นก่อนนะคะ ไปเลย
มากคือน้ำลาย แก๋งแคจิ๊นงัว
ไข่
ไส้อั่วจิ๊นหมู
แก๋งหน่อไม้สาง
คั่วบะถั่วปู
ปูอัด
น้ำพริกแมงดา กับน้ำพริกอ่อง
ต้นหอม
คั่วผักกุ่มดอง
แครอท
น้ำปู แก๋งผักเส้งดา
ซอสปรุงรส
ใส่ป๋าแห้งตวยนะเจ้า
แก๋งบอน
และพริกไทย
กับแก๋งหยวกกล้วย
ต๋อนนี้ละอ่อนน้อยๆ หันส่วนผสมหมดแล้วแม่นก่อเจ้า เฮาไปทำกั๋นเลยนะเจ้า
ไปทำกั๋นเลยเจ้า
แก๋งเห็ดแก๋งหอย ก้อยปลา
ขั้นต๋อนตี้นึ่ง หื้อละอ่อนน้อยตอกไข่ใส่ลงไปในถ้วย
แก๋งอ่อมเครื่องใน เครื่องในงัวเน่อ
แก๋งผักเลือดหล่อ
อ๋อ ยำหน่อไม้ ใส่น้ำปูตวยนะ
น้ำเมี่ยงน้ำตับ กับแก๋งฮังเล น้ำพริกอีเก๋
จากนั้นก็ตี๋ไข่หื้อแตกด้วยส้อมเน่อเจ้า
ลาบงัวตั๋วลาย ลายโก่ง
ลาบควายตั๋วดำขุ่นหยุ่น
ลาบไก่ยกมา ไก่โจนก๋าน
ลาบปลาไส้กะลำกะ
กิ๋นอะหยังระวังพ่อง
เมื่อตี๋ไข่เสร็จแล้ว กำนั้นเฮาก็จะตักจิ๊นหมูใส่ลงไปเน่อเจ้า จากนั้นก็จะใส่ปูอัดลงไป
บ้านเฮา เลือกเอาเต๊อะนาย
เป๋นของปื๊นเมือง เป๋นเรื่องสบาย
ใส่แครอท
ล้วนสะปะมากมี ฟังหื้อดี
ใส่ต้นหอมซอย
ฟังขยาดจ๋นเผลอ มาบลื่นน้ำลาย
ปรุงรสไข่ปาล์ม โดยใจ๊ซอสปรุงรสกับพริกไทยเน่อเจ้า
ของกิ๋นบ้านเฮา เลือกเอาเต๊อะนาย
เป๋นของปื๊นเมือง เป๋นเรื่องสบาย
ปรุงรสเสร็จแล้วก็คนหื้อเข้ากั๋น
ฟังหื้อดีเน่อ ฟังขยาดจ๋นเผลอ
เมื่อเฮาปรุงไข่ปาล์มเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเฮาก็จะเอาไข่ปาล์มมาใส่ในกระทงใบต๋อง สำหรับกระทงใบต๋อง หื้อป้อ หื้อแม่เยียะหื้อเน่อเจ้า
น้ำพริกแมงดา
จากนั้นก็ตั้งไฟ รอหื้อไข่ปาล์มสุก เป๋นอันเรียบร้อยแล้วเจ้า ไข่ปาล์มของเฮา สาระน่ารู้ วิถีชีวิตของชาวล้านนาผูกพันกับธรรมชาติ ดังนั้นการใช้ใบไม้มาห่ออาหาร จึงเป็นเรื่องที่ทำสืบทอดต่อกันมานาน การใช้ใบสักห่อของที่ได้จากป่า การใช้ใบตองห่อข้าวเหนียว หรือใช้ใบตองแทนกระทะเพื่อทำอาหาร จึงเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านในอดีต ซึ่งเกิดจากวิถีแห่งการดำรงชีวิต ความคิด และเหตุแห่งที่มา ยกตัวอย่างเช่น การห่อข้าวแล้วนึ่งด้วยใบตอง ทำให้ข้าวนั้นนิ่มสุกและอุ่นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงภูมิปัญญาอันชาญฉลาดของชาวล้านนาในอดีต
เป๋นใดพ่องเจ้า ไข่ปาล์มของเฮา
ลาบงัวตั๋วลาย
เหมาะขนาดเลยเนาะเจ้าคุณน้ำพุ
เจ้า
ถ้าจะลำแต๊ๆ นะเจ้า ละอ่อนน้อยๆ บ่ลืมนะเจ้า ฮู้จักเครื่องปรุงหมดแล้ว บ่ดีลืมจวนป้อจวนแม่ มาทำไข่ปาล์มตวยกั๋นนะเจ้า
เจ้า หลังจากตี้ละอ่อนน้อยๆ ทำไข่ปาล์มกับป้อกับแม่เรียบร้อยแล้วนะเจ้า หื้อถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาหื้อคุณครูผ่อในไลน์กลุ่มตวยนะเจ้า
คุณครูจะได้ฮู้ว่า ทำแล้วมันลำเหมือนครูทำก่อเจ้า
วันนี้คุณครูต้อมกับคุณครูน้ำพุก็ขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า